จังหวัดเชียงใหม่ร่วมมือกับหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ จัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุ 15 ปีและ 18 ปี เชียงใหม่ยังเจนคัพ 2012 ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมแดงไนท์เพรสตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม และมาสิ้นสุดรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันเสาร์ที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานี้ครับ
เกมที่ทดสอบคนด้วยหัวใจ คงจะได้รู้ใครจะคว้าชัย
การจัดการแข่งขันดังกล่าวเป็นกิจกรรมดีๆ ที่หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการขึ้นมา โดยจังหวัดเชียงใหม่ให้การสนับสนุน โดยส่งเสริมให้ละอ่อนได้เล่นกีฬา นอกจากนี้ในพิธีปิด ยังได้เชิญสื่อมวลชนจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมเตะฟุตบอลกระชับมิตร สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันด้วยครับ